สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวันพุธนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องที่ 3 นะคะ ของหน่วยเรารักสุขภาพนะคะ นั่นก็คือเรื่องสุขกายจิตแจ่มใสค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สุขกายจิตแจ่มใสนะคะ เด็กๆก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า exercise เด็กๆออกเสียงตามครูเฟิร์นนะคะ exercise exercise เก่งมากค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการออกกำลังกายคืออะไรเอ่ย ใครบอกได้บอกคุณครูหน่อยสิคะ การออกกำลังกายนะคะ ก็คือการที่เราทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ ที่เราได้ออกแรงหรือเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ในรูปแบบต่างๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราทำไปนานๆก็จะเกิดผลดีต่อสุขภาพเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะทำให้ร่างกายเราเกิดความทนทาน มีความแข็งแรง ทรงตัวได้ดี หรือร่างกายยืดหยุ่นได้ดีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูเฟิร์นก็เลยมีประเภทการออกกำลังกายต่างๆ มาฝากเด็กๆกันนะคะ ซึ่งเป็นเพียงแค่ตัวอย่างของกิจกรรมการออกกำลังกายที่เด็กๆสามารถทำได้ที่บ้านนั่นเองนะคะ เด็กๆลองดูรูปนะคะที่ครูเฟิร์นได้เอามาให้เด็กๆดูนะคะ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย รูปแรกนะคะ เขากำลังทำอะไรคะ เล่นบาสเกตบอลนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างการเล่นกีฬาที่ครูเฟิร์นนำมาฝากเด็กๆนะคะซึ่งวันนี้ครูเฟิร์นก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของกีฬาเหล่านี้ด้วยค่ะ คำแรกนะคะ sporting เด็กๆออกเสียงตามครูเฟิร์นนะคะ sporting sporting แปลว่าเล่นกีฬาค่ะรูปที่2เด็กๆดูสิคะ รูปที่2เขากำลังทำอะไรอยู่คะ วิ่งใช่ไหมคะการวิ่งนะคะก็เป็นการออกกำลังกายเช่นกันนะคะ โดยการวิ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะบอกว่า running เด็กๆออกเสียงตามค่ะ running running เยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆค่ะผู้หญิงคนนั้นทำอะไรอยู่เอ่ย ปั่นจักรยานใช่ไหมคะ การปั่นจักรยานภาษาอังกฤษออกเสียงว่า cycling เด็กๆออกเสียงตามครูเฟิร์นนะคะ cycling cycling เก่งมากค่ะต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ กระโดดเชือกใช่ไหมคะ การกระโดดนะคะ เป็นการออกกำลังกายเช่นกันนะคะ โดยการกระโดดนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า jumping เด็กๆออกเสียงตามครูเฟิร์นนะคะ jumping jumping ต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังว่ายน้ำอยู่นั่นเอง ว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากอย่างหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า swimming เด็กๆออกเสียงตามนะคะ swimming swimming และรูปสุดท้ายนะคะครูเฟิร์นเห็นช่วงนี้นะคะ เด็กๆหลายคนนะคะชอบเล่นกันนะคะ นั่นก็คือการเล่นสเก็ตหรือเล่นสกีนั่นเองนะคะครูเฟิร์นก็เลยเอาคำศัพท์มาฝากนะคะคำศัพท์นี้ภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า skating เด็กๆออกเสียงตามค่ะ skating skating very good เก่งมากค่ะ และนี่ก็คือคำศัพท์ 6 คำนะคะ ที่ครูเฟิร์นนำมาฝาก เป็นกิจกรรมที่เด็กๆสามารถออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้นะคะ นอกจากนั้นการเล่นเครื่องเล่นสนาม การวิ่ง ตีแบด เล่นวอลเลย์ เล่นเตะบอล ก็เป็นการออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆทำอะไรที่บ้านบ้าง ลองถ่ายรูปและวิดีโอส่งมาให้ครูเฟิร์นดูบ้างนะคะ ว่าเด็กๆออกกำลังกายอะไรกันที่บ้านค่ะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมนะเราถึงต้องออกกำลังกาย นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้หรอ วันนี้ครูเฟิร์นก็เลยจะพาเด็กๆมารู้จักกับประโยชน์ของการออกกำลังกายกันนะคะ ว่ามีข้อดียังไงทำไมเราถึงควรออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะคะ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ช่วยให้ ร่างกายเราสามารถยืดหยุ่นได้ดีนะคะ แล้วก็ยังทำให้เราหุ่นดีไม่อ้วนด้วยนะคะ 2 ก็คือเราจะมีจิตใจแจ่มใสนะคะ มีความสุขไม่หม่นหมอง 3 ร่างกายเราจะแข็งแรงนะคะ โรคภัยก็จะไม่เข้ามาหาเรานะคะ และก็ข้อที่ 4 ที่ครูเฟิร์นนำมาฝากก็คือ เมื่อเราออกกำลังกายแล้ว จะสามารถทำให้เรานอนหลับง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาตกกลางคืนใครมีปัญหานอนไม่หลับ ก็ลองไปออกกำลังกายดูนะคะ จะทำให้เรานอนหลับง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่ครูเฟิร์นนำมาฝากนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงนะคะ ครูเฟิร์นอยากให้เด็กๆนะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะคะ ตอนนี้โรคระบาด covid-19 กำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะ ให้เด็กๆรู้จักล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือเมื่อหยิบจับสิ่งของต่างๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ เมื่อหยิบจับสิ่งของที่อยู่นอกบ้านนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ครูเฟิร์นได้ให้ไปนะคะเด็กๆ ทบทวนบ่อยๆ แล้วเด็กๆ ก็จะเป็นเด็กเก่งนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ